ผู้มีบุญสัมพันธ์จะได้ฟัง 10 โอวาทธรรมคำสอน ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ นอกเหนือจากพระเครื่องวัตถุมงคลแล้ว หลวงปู่มหาศิลายังมีคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งตามแบบฉบับของหลวงปู่ ให้ลูกศิษย์ทั้งหลายได้พึงปฏิบัติ วันนี้ช่องครูกฎได้รวบรวมคำสอนของหลวงปู่ ให้ทุกคนทุกท่านได้น้อมนำไปปฏิบัติกัน โอวาทธรรมของหลวงปู่มหาศิลา 1. ไผสิว่าหยังกะสร้างเขา เขาว่าบ่ดีมันกะกรรมของเขา คันเขาว่าแนวดีกะบุญของเขา เฮาอยู่ซื่อๆอย่าไปสร้างกรรมต่อกันอีก ตัดภพตัดชาติขาดกันแต่เพียงเท่านี้ 2. อย่าลืมให้ท่านรักษาศีลกันบ้างเด้อ ถ้าจะภาวนาด้วยก็ดี ของของข่อยทำให้ดีแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนั่นอยู่ที่พวกเจ้าต้องดีด้วย ดีดีรวยรวยล้านล้านกันทุกคนเด้อ 3. ยิ้มและก้มหัว ใครจะยินดีก็ยิ้มและก้มหัว ใครจะกล่าวโทษก็ยิ้มและก้มหัว ยิ้มคือความเมตตามหานิยม ยิ้มให้กับทุกคน ทั้งคนที่รักและคนที่ไม่รัก อานุภาพของการยิ้มและก้มหัวจะเปลี่ยนคนที่คิดร้ายเป็นคนที่เมตตา 4. อันใดดีๆให้พากันสร้างโลด คิดดี ทำดี พูดดี ผลก็จะดีตาม 5. การทำบุญก็เหมือนการตักน้ำใส่ตุ่ม ทำไปเรื่อยๆ วันหนึ่งน้ำล้นตุ่ม มันจะกลับมาให้เราใช้เอง 6. ใจดีนั่นเป็นบุญ ใจดีนั่นเป็นกุศล บุญกุศลคือการเฮ็ดคุณงามความดี นึกถึงยามใดก็มีความสุขยามนั้น บุญกุศลเมื่อเฮ็ดหลายๆเข้า ก็กลายเป็นบารมี เมื่อบารมีถึงขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ปรารถนาแนวใด กะสิเป็นไปตามที่เฮาปรารถนา เพราะอานุภาพของบุญ 7. เปลือกและเนื้อของผลไม้ ห่อหุ้มเมล็ดไว้ เมล็ดห่อหุ้มเชื้อไว้ เมื่อตกลงพื้นดินใด เหตุปัจจัย ก็จะให้เกิดเป็นต้นไม้ได้ คนก็เหมือนกัน กรรมดีกรรมชั่ว ห่อหุ้มจิตใจคนไป แม้ตายตกลงที่ใด เหตุปัจจัยของกรรมพาไปเกิดใหม่ ตามผลของกรรม เหมือนผลไม้นั่นแหละ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น ที่ละกิเลสตัณหาอุปาทาน ตัดเสื้อให้การเกิดได้ ไม่ยินดีในสิ่งใดแล้ว ก็เป็นนิพพาน มีแต่ความสุข นิพพานไม่เกิดไม่ตาย คงไว้แต่คุณความดี พระพุทธเจ้ายังบอกว่า นิพพานังปรมังสุขัง ความสุขยิ่งกว่านิพพานไม่มี 8. ว่างใจได้มันกะเบา ถือเอาไว้มันกะทุกข์ อยากสุข อยากเบา เราต้องรู้จักปล่อยวาง 9. บ่มีคาถาใดดอกสิมาสู่อิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ประเสริฐที่สุดแล้ว ให้พากันทำความดี รู้จักให้ทาน เรานี้ไม่เอาอะไรเห็นไหมล่ะ ใครมาหาก็ทานให้เขาหมด เขาให้เรา เราก็ทานต่อ ครับท่านผู้ฟังครับ สำหรับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท มีชื่อเดิมชื่อศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดี สมถะเรียบง่าย เสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา หลวงปู่ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ 15 ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดบูรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิธเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่มหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรม6ประโยค รับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญ ปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควายสปป.ลาว ในปีพุทธศักราช 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมี สิรินทโร หลวงปู่ลี และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อสมาน ธรรมรกิตโต หลวงปู่หนูอิน หลวงปู่สมสิทธิ์ หลวงปู่ล้อม หลวงปู่มหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุน จากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้าง หลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกเปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เทวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธคม วัดปฏิบัติ ความเมตตาความสันโดษ และเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎ Channel นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม คุณพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ